ครับ ผมได้ดูข่าวนะ ผมได้ดูข่าวที่ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ท่านนั้นได้ดำรงตำแหน่งใหม่ ผมก็เคยพูดบอกแล้วว่า ท่านได้รับตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใหม่ น่าจะมีภาระหน้าที่อันใหม่นั้นเข้ามา จนสุดท้ายผมเห็นการที่ว่ายิงกันที่หนองบัวลำ ไม่ใช่ที่หนองบัวลำภูนะฮะ ที่ว่าเด็กตาย 30 กว่าศพนะ เหตุการณ์ยิงกันที่สยามพารากอนนะฮะ ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ได้ระบุว่าเด็กอายุ 14 ปีป่วยทางจิตเวชนะครับ แล้วก็ขาดยานะครับ อย่าไปว่ามันนะครับ เดี๋ยวบางทีมีตัวอะไรออกเข้าไปเล่น อาจจะเป็นเรื่องบาดหมาง อาจจะเป็นเรื่องอะไรบางอย่าง ที่เรานั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปรู้ได้ คนที่จะเข้าไปรู้และสื่อสารกับตัวนั้นได้ ว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อที่จะหาทางในการไกล่เกลี่ย บุคคลนั้นจะต้องเห็นตัวนั้นนะฮะ ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ระบุว่าเด็กคล้ายจะมีตัวอีกตัวหนึ่งนั้นคอยควบคุมการสั่งการนะ ตัวในความเข้าใจคนจะคิดว่าเด็กนั้นเด็ก 14 ปีนั้นน่าจะเป็นผู้ป่วยจิตเวช แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการออกแบบอะไรบางอย่างหนึ่ง เหมือนการสร้างตัวปมและอารมณ์ เมื่อได้แบบในการฆาตกรรม ก็จะเก็บแบบนั้นไว้กันในธุรกิจของตนเองหลากหลายรูปแบบนะครับ ตัวนั้นที่มีการสร้างตามที่เด็กคนนั้นนะครับได้พูด น่าจะเป็นการสร้างตัวเปรียบเสมือนตัวคนครับ การสร้างตัวเปรียบเสมือนตัวคน การใส่ปมและอารมณ์ การใส่ปมและอารมณ์เข้าไปหลากหลายส่วนให้ครบองค์ประกอบนะ จึงมีการก่อเหตุรูปแบบนั้นขึ้นนะครับ บางทีก็อาจจะมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะได้นะครับ นะฮะ ผมไม่ได้ก้าวก่าย และผมพูดอย่างนี้นะครับ ไอ้ที่ว่ามีมาว่าจะเอาผมไปรักษาว่าผมป่วย ผมไม่ได้ป่วยนะครับ พวกท่านจงคิดกลับใหม่ซะ ผมทำเพื่อชาตินะครับ ผมทำเพื่อชาติตามที่หน่วยงานเขาได้บอกว่าเพื่อชาติอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ผมไม่ขอบอกว่าคืออะไร ผมทำเพื่อชาตินะครับ ร่างกายผมนี่สละเพื่อชาติ ไม่ได้สละเพื่อใครเลย แม้แต่พวกท่านเนี่ยที่นั่งทำอะไรกันเนี่ยฮะ ในบางคนที่เข้าใจผิด คิดว่าจะให้ผมนั้นไปรับยา ท่านควรจะไปรับเองเถอะครับ ผมทำเพื่อชาตินะครับ การที่จะมองเห็นตัวพวกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผมมองเห็นปมและอารมณ์ต่างๆ นานา นะ ก็จึงจะมีการสร้างในการกลับ ผมพูดอย่างนี้ผมไม่ได้กลัว การสร้างในการกลับช่วยเหลือประชาชนคนไทย ไปในแนวทางที่มันดีนะฮะ นะ ถ้าว่าจะเอาผมไปรับยาว่าผมป่วยเนี่ย พวกท่านนั้นจงไปรับเองนะ จงคิดใหม่ซะนะ